สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะในชุดรอบเช้าของเรานะครับก็เป็นชุดแบบว่าเบาๆนะครับกับทางช็อตเด็ดพระเครื่องของเรานะพี่นะ นะครับสำหรับเช้านี้นะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับราคาเริ่มต้นเบาๆเลยพี่เริ่มต้น300 บาทนะครับพี่จ๋าราคาเบาๆนะครับพร้อมส่งทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้น ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนพี่โทรหาผมได้เลยนะครับช่วงเช้าอาจจะติดภารกิจขับรถนะครับก็เน้นย้ำใช้คำว่าโทรโทรจะไวกว่านะครับหน้าพระหลักไม่ย่อย นะครับพี่ๆต้องรับฟังตรงนี้ก่อนว่าหน้าพระหลักไม่ใช่หน้าพระย่อยนะครับเดี๋ยวลองดูพี่หลักขนาดไหนหลักจริงหรือเปล่ารายการแรก นะครับหลักๆแบบนี้นะครับผมรู้ว่าพี่ๆชอบกันแน่นอนนะครับรายการแรกนะครับรายการแรกเป็นเหรียญครับพี่นะครับเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับเหรียญนี้แกะจากเลี่ยมนะพี่นะเลี่ยมทองนะครับ เนี่ยรอยเทียนเดิมยังอยู่นะครับแกะออกจากเลี่ยมทองนะครับเหรียญอาจจะช้ำหน่อยนะครับพี่ๆเหรียญอาจจะช้ำหน่อยนะครับหลวงปู่ศรีนะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่โอ้โหพี่สุดยอดนะเดิมๆเลยพี่300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็พระรอดนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับพระรอดนะพระรอดนะครับมหาวันนะครับองค์นี้แกะออกจากเลี่ยมเหมือนกันนะครับคราบเทียนยังจับติดด้านบนอยู่เลย มหาวัน นะครับคราบเทียนยังจับติดด้านบนอยู่เลยพี่เอาไปอีก300นะครับผมบอกแล้วผมโปรโมชั่นให้นะครับเบตงครับพี่นะครับองค์นี้คือเบตงหลวงปู่ทวด นะครับพี่จ๋าเบตงหลวงปู่ทวดจะพี่ตอก354นะครับตอกชัดเจนนะครับตัวตอกนะเบตงอันนี้แกะออกจากกรอบนะครับด้วยความแห้งนะครับเนื้อโลหะแห้งความเก่าฝุ่นนะครับทุกๆอย่างครับพี่ลงตัว300 บาท นะครับ300 บาทนะครับไปกันแบบยาวๆพี่นะไปกันแบบยาวๆเลยองค์นี้ <coughs> อันนี้เหรียญสวยนะครับเป็นเหรียญของ หลวงพ่อพรหมนะครับที่ระลึกฉลองครบรอบอายุ90 ปีครับพี่นะครับหลวงพ่อพรหมมาช่องแคนะครับผิวไฟแดงๆเลยนะ เนี่ยวัดช่องแค นะครับผมบอกแล้วเอาใจคนตื่นเช้า นะครับผมบอกแล้วนะครับว่าผมเอาใจคนตื่นเช้า สวยเดิมธรรมชาติ เอาไป300นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับปิดตาทองแดงเถื่อนนะครับโอ้โหนี่เถื่อนจริงพี่นะครับไม่ใช่เถื่อนเล่นนะทองแดงเถื่อน สวย นะครับพระอยู่ในฟอร์มสวยพี่คาบขี้เบ้าเดิม เนี่ยคาบดินคาบเบ้าเนี่ยเห็นไหมเดิมๆเนี่ย พี่ดูได้เลยนะครับคาบเดิมจริง เอา300ทองแดงเถื่อนพี่อันนี้สายใต้ 100% สายใต้แบบ 100% เลย300 บาทนะครับแบบแบ่งให้เลยพี่นะครับราคานี้นะเป็นราคาที่แบ่งกันจริงๆ <coughs> นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็วัดพระ เนื้อเนี่ยราคา300ผมกล้าการันตีเลยไม่มีแน่นอนเนี่ย วัดพับเนื้อนี้ราคา300เนี่ยดูเนี่ยดูเนื้อเนี่ยหนึบหนับ เนี่ยดูเนื้อดูมวลสารได้เลยเนี่ย นะครับราคา300ไม่มีแน่นอนเอา300ผมแบ่งให้เช้าเช้านะครับโปรโมชั่นได้จริงๆเช้าเช้า300 บาทนะครับวัดพระเป็นไงนะครับเป็นไงนี่อาจารย์แจ๊เนี่ยหน้านกคู่นะครับหน้านกคู่กับอาจารย์แจ๊เนี่ยเป็นพิมพ์โบราณนะครับ หน้านกคู่เขาพี่อาจารย์แจ๊ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดิ เห็นไหมดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดิ อาจารย์แจ๊เอา300โอ้โหพี่นะครับสุดๆนะอาจารย์แจ๊300นะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้ผมว่าน่าจะดูง่ายพี่นะครับหลวงพ่อโหน่งอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความชัดเจนนะครับทางเราสร้างความชัดเจนให้นะครับสำหรับหลวงพ่อโหน่งอันนี้พิมพ์ซุ้มกอ นี่ดูด้านหลังเนี่ย รอยนิ้วมือเดิม เห็นไหมพี่ดูด้านหลังเนี่ย ร่องรอยลายนิ้วมือเดิมๆ300 บาทนะครับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่ง นะครับผมบอกแล้วผมสร้างความชัดเจนให้ นะครับผมบอกแล้วสร้างความชัดเจนให้นะครับแล้วก็สังกัจจายหลวงปู่ หลวงพ่อทบ วัดนะครับพระทบเพชรบูรณ์ เนี่ย ผมก็สร้างความชัดเจนให้อีกแหละ เดิมธรรมชาติ เนี่ย300 บาท นะครับ สังกัจจายหลวงพ่อทบนะเอาไป300อันนี้จริงๆหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเสงี่ยมหรือหลวงพ่ออะไรนะเนี่ย เป็นพระกิ่งปี18หรือ14นะพี่เป็นพระกิ่งหายากนะ แล้วพระแท้ดูง่ายด้วย เนี่ยเป็นพระกิ่งหลวงพ่อเสงี่ยมหรือหลวงพ่ออะไรพี่นะครับใครดูเป็นบ้างวันนั้นผมเล่นไปแล้ว1 รอบนะครับผมแบ่งให้เอา300คือแบ่งปันพระแท้นะครับพี่จ๋าแบ่งปันพระแท้300 บาทนะครับ300 บาท ชุด <coughs> นี่ครับพี่ห้วยเขน นี่ห้วยเขนเนื้อสวยเลยเห็นไหมหน้าหนูบั้งแขนเดิม นะครับห้วยเขนนะหน้าหนูบั้งแขนเดิม เนี่ย300นี่ครับผมแบ่งให้เลย300 บาท นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเสือพี่นะครับดูว่าแขวนได้หูจะขาดดูแล้ว อันนี้หลวงพ่อเลยนะ เสืออ้าปาก นะครับเสืออ้าปาก โอ้ยงงว่ะพี่นะไม่รู้ที่ไหนนะเอา300เนี่ยหลวงพ่อเปิ่นปะพ่อเปิ่นหลวงพ่ออะไรอย่างงี้ปะเอา300 บาทนะครับ เฮ้ยจริงนะงงจริงนะ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็สำหรับองค์ต่อไป นะครับองค์ต่อไปเป็น นี่อะไรพี่นะครับหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้น อันนี้พิมพ์ปั้นออกวัดปากทะเลนะ นี่ปากทะเลเดิมๆเนื้อกะลาพี่พิมพ์ปั้นเนื้อกะลาวัดปากทะเลเอา900นะครับ900 บาทนะครับออกวัดปากทะเลนะครับแล้วก็ องค์ต่อไปครับพี่นะครับชาร์ปรถไฟนะครับแต่ถ้าเป็นโค้ด999คือแจกในสถานีนะ แนว ดูดิ เนี่ย999นะครับแจกนายสถานีสร้างน้อย นะครับสร้างน้อยครับพี่ นี่ชามรถไฟนะครับหลวงพ่อผม เอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็รูปทรงหยดน้ำนะครับองค์นี้จะเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณนะดูดิ เป็นผงคุกรัก นะครับหยดน้ำเอา300อันนี้แกจะกรอบทองพี่นะครับเอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ รูปนะครับอันนี้เป็นรูปพ่อคล้าย เนี่ยรูปพ่อคล้ายนะครับหลังตะกรุดสามกษัตริย์รอยจานเดิม รูปเอา500นะครับรูป500แล้วก็ได้มาคู่กับรูปหล่อพี่นะครับอันนี้เป็นหลังคู่ เนี่ยรูปหล่อท่าน เห็นไหมหลังคู่ เอาหลังคู่เอา500นะครับเพราะคู่กันมานะครับแบ่งให้ นะครับเพราะคู่กันมาผมแบ่งให้เอาไป500 บาทนะครับแล้วก็พระองค์นี้ครับพี่ <coughs> นะครับสำหรับองค์นี้นะ เป็นเนื้อผง นะครับเป็นเนื้อผงครับพี่ เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ เนื้อผงโซนแบบถ้าโซนปกโพไหม เนี่ย เนื้อผงนะ เนี่ยเป็นปางมารวิชัยคล้ายๆแบบจริงๆผมดูคล้ายๆหลวงปู่บุญนะเป็นเนื้อผงพุทธคุณที่พระแท้นะเอา300นะบางทีเราไม่ค่อยชำนาญนะครับเราไม่ค่อยชำนาญนะครับ แล้วก็ไปได้เสือมาตัวนึงพี่นะครับอันนี้จะเป็นต้องใช้ว่าเขี้ยวซีก เขี้ยวซีกศิลป์วัดกลาง ศิลป์วัดกลางนะดูเดี๋ยว เขี้ยวซีก เอา500นะครับเอา500 บาทนะครับเราก็องค์นี้นะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเหรียญนี้ตัดออกจากเลี่ยมทองนะครับแกะออกจากเลี่ยมทองนะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม บางกระพร้อมเนื้อเขาสวยมากเนื้อเขาสวยจริง บางกระพร้อม500 บาทนะครับหลวงพ่อคงบางกระพร้อมขอบกระบอก นะครับขอบกระบอก นะครับขอบบางเจี๊ยบเลยพี่แขวนใช้มาจริงๆ เอา500 บาทนะครับพ่อคงบางกระพร้อมนะครับพระปิตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกพิมพ์มวยผม นี่ครับ หลวงพ่อทานะ ครับเอาหลวงพ่อทาเกอเดียวครับพี่นะครับเนื้อสำริด นะครับพิมพ์มวยผม นะครับพิมพ์มวยผมนะ พิมพ์มวยผมเอา อะไรเดีย นะครับเอาอะไรเดียพิมพ์มวยผม เอา300 บาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นองค์นี้นะองค์นี้จะเป็นพระปิตาสายใต้นะครับเนื้อออกแร่ นะครับเนื้อออกแร่พวงเลยพี่ เห็นไหม ไปเส้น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 เลยพี่นะครับเนื้อออกแร่เลย เนี่ย สายใต้พี่นะครับเขาอ้อ อันนี้เขาอ้อครับพี่ นะครับองค์นี้เขาอ้อครับพี่ เขาอ้อเอา900 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้คมกิ๊บเลย นะครับสำหรับเหรียญนี้นะนี่พี่ดูเลยคมกิ๊บเลยนะครับปี13เหรียญแท้ดูง่าย นะครับเหรียญแท้ดูง่ายครับพี่นะหลวงพ่อแดงนะตัวตัดเดิม เห็นไหมพี่นะครับตัวตัดเดิมพ่อแดง นะครับพ่อแดงเอา500 บาทนะปี13น่าใช้ครับพี่500 บาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่ามเหสวนเนื้อตะกั่วสนิมแดง มเหสวนนะ นี่ครับพี่ตะกั่วสนิมแดง เห็นไหมดูฟอร์มพระดิ พระบางพระไม่หนา นะพระบางพระไม่หนาครับพี่นะครับ อันนี้จะเป็นของเพชรบุรี ตะกั่วสนิมแดงเอา500นะครับองค์นี้ขอ500 บาทนะครับตัวจริงเสียงจริงครับพี่สนิมแดงตัวจริงครับพี่เอา500 บาท นะครับองค์นี้จะเป็น นี่พี่นะครับธราวดีป่ะเนี่ยแบบเนี้ยพี่ที่เขาเรียกกันนะ นะครับเป็นของคล้ายๆเพชรบูรณ์อ่ะเขาจะมีเพชรบูรณ์เขาจะมีเนื้อดินนะครับเคยเจอไหมพี่เป็นพระเนื้อดินทรงเนี้ย น่าจะเคยเห็นไหมผิวพรรณส้มๆอ่ะแล้วเป็นพิมพ์แบบนี้เลย ที่เรียกว่าธราวดีอ่ะนะครับน่าจะเป็นของเพชรบูรณ์แต่องค์นี้ผม เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นของลพบุรีนะครับ แต่ตัวผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆของเพชรบูรณ์นะไม่สองที่นี้แหละนะครับ ไม่ลพบุรีก็เพชรบูรณ์นะครับไปได้สองที่ เนี่ย เอาอันนี้พระแท้นะพี่นะครับไม่ใช่ของเล่นอันนี้ตัวจริงนะครับ เอา900นะครับอันนี้ ได้พระราคาหลักร้อยแบบนี้พี่นะครับ เก็บเถอะไม่มีอีกแล้วนะครับอันนี้มาแบ่งให้ แล้วก็องค์นี้ อันนี้ก็วัดพระนับเนื้อหนึบหนับ เห็นไหมวัดพระเนื้อหนึบหนับ เอา500นะครับ500 บาทนะครับ เนื้อหนึบเลย นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับศิลปะเชิงช่างชาวบ้าน นะครับพี่ดูได้เลยไม่มีผิดพิมพ์นะครับแล้วมีการลงรักไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูคราบรักด้านหลัง แล้วพี่จะร้องแบบว้าวเลยเนี่ย แล้วพี่จะร้องว้าวเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูเนี่ย นี่ดูเนี่ย เอา900 บาทนะครับศิลปะชาวบ้านนะครับพิมพ์ชาวบ้านนี่น่าใช้นะครับน่าใช้เนี่ยอาจารย์ปานเขาอ้อ พระปิตานะครับอาจารย์ปานเขาอ้อโอ้โหพี่ดูเนื้อแล้วกัน เขาเรียกว่าตราตึงหัวใจนะครับตราตึงหัวใจเลย นี่พี่นะอาจารย์ปานเขาอ้อ ดูง่ายพี่น้ำได้เป็นพิมพ์ตะภาพ หล่อเดิมดูรอยหล่อดิ เอา900พระแบบนี้พี่ยังไงก็หลักพันอยู่แล้วนะครับอันนี้เรานำมาแบ่งให้นะครับยังไงก็หลักพันอยู่แล้วนะครับนี่บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เนี่ย ถ้าองค์นี้ไม่ชัดเจนก็ไม่มีองค์ไหนชัดเจนเลยพี่ดูเนื้อเนี่ยบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับถ้าองค์นี้ไม่ชัดเจนนะก็ไม่มีองค์ไหนชัดเจนอีกแล้ว บางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่ โอ้โหพี่สุดๆ พิมพ์ใหญ่เอา900 บาทนะครับแล้วก็พระคันธราช อันนี้เป็นคันธราชของหลวงพ่อน้อย เนี่ยคันธราช300นะครับหลวงพ่อน้อย นะครับหลวงพ่อน้อยครับพี่แล้วก็องค์นี้นะครับรูปหล่อนะครับพิมพ์นิยม เนี่ยพี่พระอยู่ในฟอร์มสวยเลยนะแต่องค์นี้อาจจะบิดเบี้ยวนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นิยม ดูดิดูเนื้อได้เลยพี่เนื้อแบบนี้นะครับพี่นะลอกเลียนแบบกันได้ยาก นะครับลอกเลียนแบบกันได้ยาก เนี่ย อันนี้บอกท่านได้เลยว่าศีรษะท่านจะยุบๆหน่อยนะครับมันเป็นจากเกิดจากแม่พิมพ์ของเขานะครับอันนี้มันไม่สามารถถอดออกได้นะครับเป็นแม่พิมพ์ของเขาพี่ พิมพ์ที่ชำรุดไม่สามารถเอาไปถอดได้นะครับพระจะเป็นตำหนิอันนี้พระเดิมๆเลย900 บาท นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับพระกิ่งองค์นี้ครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเขียน นะครับเป็นของหลวงพ่อเขียนครับพี่ดิดน้ำมนต์ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับพี่รอยเขาเรียกอะไร รอยช่อเดิมแนวที่เขาเรียกว่ารอยช่อเดิม เอา ดินน้ำมนต์เอา900 บาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อชมครับพี่นะพ่อชมวัดสิงห์ก็ นี่ครับพี่จ๋าเดี๋ยวผมเข้าให้ดู นะครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดูพี่นะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อชมนะ นะครับแล้วเป็นพระที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นพระที่ดูง่ายนะครับน่าเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับพี่น่าเอาไว้ใช้พุทธคุณครับพี่ นะสักครู่เดียวผมกำลังเข้าให้ดูนะครับในช่วงรอบเช้า นะครับพ่อชมนะครับจะเป็นของหลวงพ่อชมวัดสิงห์ ใช่นี่ผมเข้าให้ดูพี่ นะครับโอ้โหปิตาหลวงพ่อชมนะไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะ นะครับไม่ได้หาดูง่ายๆนะพี่นะนะครับหลวงพ่อชมวัดสิงห์ครับพี่นะเป็นพระของเพชรบุรี24กว่าพี่246กว่า นะครับพ่อชมวัดสิงห์เนื้อเดียวกันนะครับโลหะเดียวกันพี่นะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ นี่ ผมเอาราคาช่วงเช้านะ นะครับได้แค่ช่วงเช้านะเอา900พี่เพชรบุรีพ่อชมวัดสิงห์900 บาทนะครับ พ่อชมวัดสิงห์แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับก้นเงินนะพระกิ่งหลวงปู่ทิมแล้วหาที่ไหนได้แล้วพี่หลักร้อยอ่ะก้นเงินเนี่ยดูโค้ดชัดเจนนี่ศาลานะครับก้นเงิน นะครับเนื้อแดงเดิมๆนะครับแดงแขวนแดงใช้แดงแบบนี้แหละพี่เอ้ยนะครับแดงแขวนแดงใช้แดงแบบนี้เลยพี่เอ้ย สวย พระแบบนี้ครับพี่นะครับคือถ้าทั่วไปมันจะใหม่ๆนะครับใหม่ๆผิวเรื่อมๆนะครับอันนี้ไม่เอาไม่เอาเอาไป900 บาท นะครับ900 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่พ่ออี นะครับผมสีหน้าหลวงพ่ออี นี่เนื้อแบบแท้ๆเลยดูง่ายๆเลยพี่ นี่พรหมสีหน้าหลวงพ่ออี เนี่ยพระแบบนี้พี่จริงๆพระหลักร้อยมันไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีหรอก เอา700พ่ออีนะพ่ออีเอา700 บาทนะครับวัดระฆังโอ้โหนี่เดิมจริงอกกระบอก เนื้อตุบตับ นี่วัดระฆังนี่ดูเนี่ย รอยแขวนรอยใช้ดูอกดิอกกระบอกนะครับเขาเรียกว่าเขียวก้านมะลินะครับออกอมเขียวหน่อยๆแม่คลาสสิกเหลือเกินเลยพี่นะครับคลาสสิกเหลือเกินเลยนะ เขียวหน่อยๆนะครับรอยตัดเดิม นี่พี่ดูด้านหลังเนี่ยด้านหลังจะเป็นก้อนมวลสารนะครับมีคราบน้ำมันตังอิ๋วมีรอยปูไต่รอยหนอนด้น ไหนไหมเฮ้ยมีรอยธรรมชาติเขาพี่รอยปูไต่รอยหนอนด้นนะ เอา500วัดระฆังนะครับวัดระฆังนะจ๊ะพี่จ๋านะครับองค์นี้นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นของ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลวงพระครูสัง นะครับพระครูสังวัดอิน พระครูสังนะครับดอกจันเดิม โอ้โหเนื้อมวลสารแน่นๆนะพระครูสังนะอันนี้พระแท้ดูง่ายนะครับซึ่งพี่ท่านใดอยากได้ไปใช้นะครับหลักร้อยกลางๆหลักร้อยต้นๆแบบนี้พี่นะครับมันไม่มีอีกแล้วนะครับ อันนี้ทางเราแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบแบ่งปันแบบโปรโมชั่นในช่วงเช้านะครับเอา500 บาทพระครูสังวัดอิน500 บาทนะครับ อันนี้ผมดูเป็น นี่ฟังเสียงมีกิ่งด้วยนะครับการอุดกิ่งด้านหลังเนี่ย ดูเนี่ยการอุดกิ่งด้านหลังเนี่ย และการหล่อโบราณแบบนี้พี่นะพี่จะไปหาที่ไหนของทำเทียมแล้วแบบไม่มีนะครับ <coughs> ไม่มีแน่นอนพี่ เป็นอุปคุตไม่อุปคุตก็เป็นเทวรูปนะครับนะไม่อุปคุตก็เทวรูปนะครับและเนื้อในเก่าแน่2-4 กว่าแน่นอนเนื้อแบบเนี้ยจริงๆก็เป็นคล้ายๆหลวงพ่อโตบ้านกล้วยเคยเจอไหมอุปคุตอ่ะอุปคุตหน้าคนใส่หมวกอ่ะหลวงพ่อโตบ้านกล้วยเนื้อโซนเดียวกัน เห็นไหม เนื้อโซนเดียวกันเอา900พี่พระแปลกๆแบบนี้พระแท้แน่นะครับแต่ประวัติที่มาที่ไปอะไรยังไงพี่ต้องศึกษาอีกทีนะครับอันนี้สมอผือนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับหูยานกรุสมอผือ นะเพชรบุรี นะครับเนื้อตรากัวสนิมแดงสมอผือนะครับ พิมพ์ใหญ่ซะด้วยแล้วพระดูง่ายอ่ะสมอผือเนี่ยแล้วดูดิ แล้วพระมันเข้าใจง่ายพี่พระไม่ได้ซับซ้อนนะองค์เนี้ย ดูได้เลยพี่เนี่ยแดงแบบแตกเป็นใยแมงมุมเลย เห็นไหมแตกเป็นใยแมงมุมเลยพี่สมอผือ900 บาทนะครับสมอผือแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นปาวเลศ นะครับปาวเลศยุค24กว่าๆเลยนะ นะครับเนื้อออกเขาเรียกว่าเนื้อเป็นคล้ายๆแบบ ออกเป็นเหลืองอมแดงอมอะไรเงี้ยนะแล้วรอยแต่งโบราณพี่เห็นไหมเนี่ยรอยเขาแต่งเห็นไหมรอยเขาแต่งไว้สังคติเอยทำอะไรเอยเนี่ย แล้วดูดิก้นถ้วย แล้วอย่างนี้ผมจะพลาดได้ไงอ่ะพระแบบคือพระมันเป็นพระหลักหลายๆพันอยู่แล้วพี่พระแบบเนี้ยปาวเลศ นะครับปาวเลศ เอา900แล้วก็นี่ครับพี่นะครับอันนี้ไปได้ประหลัดขิกของหลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยวผมเข้าให้ดู เขาใส่ถุงเขาไว้แบบนี้เลยนะนี่เขาใส่ซองเขาใส่ห่อไหมพรมเขาไว้อย่างดีนะครับห่อไหมพรมเขาอย่างดีเดี๋ยวผมเข้าให้ดู
หลวงพ่อสนิทวัดลำโพโล
นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมห่อให้ดูเนี่ยนะครับเดี๋ยวเข้าให้ดูเลย นะครับพี่จ๋านี่นะครับหลวงพ่อฟักวัดนิคมประชาสรรค์นะครับหลวงพ่อฟักนะครับวัดนิคมประชาสรรค์นะครับนี่ตัวจริงนะครับ นี่อ่านดูได้เลยประหลัดขิกตันตะไม้ดำนะครับฝังมุกอุดกริ่งนิยมนะครับหลวงพ่อฟักวัดนิคมประชาสรรค์ประจวบครับพี่ สายประจวบน่าจะรู้ดีนะครับนี่รอยจานเห็นไหมไม่ใช่รอยจานใหม่รอยจานมันจมไปหมดแล้ว นะครับหลวงพ่อฟักนะครับประหลัดขิกครับพี่ประหลัดขิกตันตะนะครับฝังมุกอันนี้เดิมๆนะ ต้องคนที่ชื่นชอบเล่นเครื่องรางเลยพี่นะพี่จะได้ตัวจริงแบบนี้ไปใช้ นะครับประหลัดขิกตันตะนะครับไม้ดำ ดูรอยจานในจานเถาะด้วยเนี่ย เห็นไหมแล้วร่องรอยจานเขาเก่าแล้วจานเป็นอักขระนะครับไม่ได้จานมั่วนะ อักขระทุกตัวเห็นไหมไม่ได้มีมาจานมั่ว
จระเข้วัดสนิทวัดลำโพโล
นะครับเห็นไหมนี่ จานทุกตัวจานแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นลายมือเลย นะครับตามซอกลึกยังมีคราบทองเลยพี่ เขาปิดทองไว้นะเจ้าของเดิมอะนะครับเจ้าของเดิมปิดทองนะเอา900 บาท นะครับนี่ผมแบ่งให้ นะครับ นี่ผมใส่ถุงไว้อย่างเดิมเลยได้มารอบเช้าพี่นะครับแบ่งให้เลยแล้วก็เบี้ย นะรายการสุดท้ายและท้ายสุดก็พี่อันนี้เป็นเบี้ยนะครับเบี้ยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแขวนจนแบน นะครับเจ้าของเขาแขวนคู่ตัวเลยนะครับถึงไหนถึงกันนะครับลูกนี้นะเจ้าของบอกถึงไหนถึงกันเลยพี่นะครับอยู่คู่กายมาโดยตลอดนะครับวันนี้นะครับถึงคิวที่จะต้องแบ่งปันกันแล้ว เห็นไหมวันนี้นะครับแล้วก็ต้องถึงคิวแบ่งปันกันแล้วนะครับสำหรับเบี้ยแก้นะครับแก้คุณไสยกันของได้ทุกชนิด มาเดิมๆไม่ใช่ของทั่วไป นะครับมาเดิมๆไม่ใช่ของทั่วไปโปรโมชั่นรอบเช้าขอราคาเดียวนะ900 บาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ